สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ฟังลำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาลำอยู่บ้านเจ๊กุลเฮาเนาะค่ะเนาะ ฟังลำ ฟังลำจักคราวจักก่อนจ้า
อันนี้ไปเบิดกัน
ลำฟ้าสั่งนองก้องสนั่นกันยา ปูปลาหวนหาวังมังหอซอตอน อาวรณ์ฝนเบิดแล้วคือลมสิมาไหล เขาให้เหลืองแล้วเนิงลมต้องไว้หัน ตกมาวางนี้นั้นฟ้าสั่งพื้นดิน ทิศทักษิณก็ร้องรับว่าฝนสิลงใต้ สังหรณ์ใจเหลือล้นบัดฝนลาฟ้าสั่งนั่งเบิ่งก่อน ที่ฟ้าคือสู่สิสั่งความ ละรวมแล้วความฮักนี้ก็คือดังสายฝน หวนชะโลมพื้นดินหมู่พนาแนวใหม่ ไปตามคลองตามพื้นถึงคราวก็ต้องจากคนเอ่ย ฝากฮักไว้ก็มีมื้อได้สั่งลา อุกยามคิดพ้อหน้ายามพี่เคยเสนอ เจอยามใดก็คือกันว่าบ่ละให้ลืมน้อง ละน้ำเต็มหนองเต็มห้วย สวยสวยมาน้ำแห้ง คิดฮอดเพิ่นแฮงๆ เงยหน้าขึ้นเบิ่งฟ้า น้ำตาเปื้อนดอกแห้งฝน ละคิดฮอดหลายล้นยามพี่แต่งดอกนี้ คนเคยมีก็เบิดไป แม่นหนาวสิมาเฝ้า 11 เพลงโฮมเข้าบุญกฐินบ้านกอไก่ ปีกายยังแม่นเจ้าพาน้องเที่ยวบุญ หมอลำหมู่วังบุญ หมอลำซิ่งบ้านพี่เคยข้ามทุ่งเที่ยวหา ปีนี้มาย่านแต่เอ็นวอยวอย วอยวอย นั่งหอยบ่มีเพื่อน ลำเงินน้ำตาลไปล้วน กุดเสียบ่มียอดความเจริญก้าวหน้า พอได้แต่พระธรรม ถ้าลมหนาวมาแต่ละครั้งทวีดังไม่ค้างโอย ละได้แต่โอยโอยค้าง สังกะสันคะนึงเจ้า ละสายลมเบาเมฆโคเขื่อน ละสายลมเบาเมฆโคเขื่อน สัญญาเตือนฟ้าฮ้องสั่ง ละคิดฮอดเด้ความหลัง เหลืออดีตถิ่มไว้ ฝนเอ้ยฝนยามเวลาป่าไม้ คิดเห็นคนน้องเคยสัมผัสไว้ คันป่านนี้ อยู่จังใด ใจลอยลอย โอ้ยละนา ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ